오늘
ในวันนี้
더불어서
เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเรื่อง
끝까지 견디는 자여야 구원을 얻으리라 하신
ผู้ใดที่ทนได้ถึงที่สุด
하나님의 말씀을
ผู้นั้นจะรอดครับ
살펴보도록 하겠습니다.
จากท่ามกลางเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกช่วงฤดู
여러분, 동계올림픽 갖가지 사연들도 많이 있었습니다.
หนาวผมขอแนะนำเรื่องหนึ่งที่สอดคล้องกับหัวข้อคำเทศนาในวันนี้
그중에 이제 오늘 말씀의 제목과 부합되는 내용을 전하겠습니다.
คือเรื่องมีอยู่ว่าในการแข่งขันสเก็ต
3000m 경주의 한국
ประเภททีมผลัดหญิงระยะ 3,000 เมตร
선수들입니다. 어느 터치를
นักสเก็ตท่านหนึ่ง
하는 그 과정에서
ได้ล้มลงขณะกำลังส่งไม้ต่อ
선수가 넘어졌습니다. 100분의 1초를
ทุกท่านครับแม้ต่างกันแค่เสี้ยววินาทีก็
다투는
สามารถตัดสินได้เลยว่าใครคือผู้ชนะ
초박빙의 어떤 까지도 계산하는 이런 경기에서
ดังนั้น การล้มลงระหว่างการแข่งขันประเภทนี้
넘어졌다라고 하는 것은
จึงทำให้โอกาสชนะเหลือศูนย์เลยทีเดียว
승리할 수 있는 승률이 거의 제로 상태에 가깝다고 합니다.
ว่ากัน ว่าพอหลังจากล้มลง
넘어지고 나서 반바퀴 정도의 차이가 난 입장이었다고 하는데요.
เธอก็ตามหลังคู่แข่งคนอื่นๆอยู่ถึงครึ่งทางในสถานการณ์เช่นนั้น
반바퀴 차이가 나버린 것 같으면 이미 그 경기는
ผมจึงคิดว่า เธอคงยอมแพ้ต่อการแข่งขันเป็น
포기해야 이렇게 생각할 정도라고 하는데요.
แน่แต่ผลปรากฏว่าทีมของเธอกลับแข่งขันจนจบรายการ
그런데 이제 달리니까 오히려
ทั้งยังคว้ารางวัลชนะเลิศและเป็นเจ้าของสถิติโลก
올림픽 신기록을 세우면서 1등했다고 합니다.
ครั้นพวกเขา
끝까지 포기하지 않고
แข่งขันโดยไม่คิดที่จะยอมแพ้ในที่สุดจึงขึ้นนำคู่แข่งคนที่
완주해서 2위, 3위와 차를 벌리면서
3 คนที่ 2 ที่เคยนำห่างตนและเข้าเส้นชัยเป็นลำดับแรก
1위로 1등했다고 합니다. 여러분, 믿음의 길을, 이 광야길을 걸어가면서
ทุกท่าน ครับขณะกำลังเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งความ เชื่อบางครั้งเราก็อาจ
때로는 여러 가지 또 시험으로 인해서
ล้มลงเพราะการล่อลวงต่างๆ
넘어집니다.
แต่แม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องล้มลง
넘어져도 오뚜기처럼 다시 또 일어나시고, 또 넘어질 어떤 상황이
เราก็จำต้องลุกขึ้นให้ได้อีกครั้ง
주변에 무수히 많더라도
ประหนึ่งเป็นตุ๊กตาล้มลุก
다시 일어나서
และมุ่งไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของเราคือสวรรค์ที่นิ
우리가 목표하는 그 목표점까지, 천국까지는
รันดร์ไม่ใช่หรือครับ
언제 채 안 되겠습니까? 그 과정에
อย่างไรก็ดี ระหว่างทาง ไปสวรรค์เราก็อาจล้มลง
넘어질 일도 있고 또 시험으로 인해서
บ้าง และอาจเผชิญกับการล่อลวงที่ทำให้เผลอคิดว่าเราควรยอมแพ้ดีไหม
포기해버릴까 하는 이와 같은 생각이 들 때에도
ถึงกระนั้นก็ขอให้เราได้เป็น
최선만큼은
ครอบครัวแห่งสวรรค์ที่จะได้เข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์ที่นิรันดร์โดยไม่
포기하지 말고 영원한 천국에 꼭 들어갈 수 있는 우리도
คิดที่จะยอมแพ้กลางทางด้วยกันนะครับ
우리 가족들 되었으면 좋겠습니다.
ด้วยเหตุนี้
그래서 우리 예수님께서도
พระเยซูจึงทรงตรัสไว้ว่า
말씀 가운데서 하나님의 영광의
ผู้ที่มีใจมั่นคง
하늘나라가 열리는
ในความเชื่อจนถึงที่สุด
그 순간까지도 끝까지 믿음안에
คือจนถึงวินาที
굳건히 견디는 자라야
ที่ประตูสวรรค์อัน รุ่งโรจน์ เปิดออก
구원을 받을 수 있다라고
ผู้นั้นจะรอด
하신 그 말씀을 우리 마태복음
พิจารณาดูพระวจนะเหล่านี้ด้วยกัน
10장에서 다 같이 한번
ในมัทธิวบทที่ 10 ครับ
찾아보도록 하겠습니다.
มัทธิวบทที่ 10 ข้อที่
마태복음 10장
16 กล่าวไว้ว่า
16절의 말씀을 보겠습니다. 보라, 내가 너희를 보내니
ดู เถิดเราใช้พวกท่านไปดุจ แกะอยู่ท่ามกลางหมาป่า
양을 이리 떼에 보냄과 같도다.
เหตุ ฉะนั้น
그러므로 너희는 매미같이 지혜롭고
จงฉลาดเหมือนงู และไม่มีภัยเหมือนนกพิราบ
비둘기같이 순결하라.
แต่จงระวังตัวให้ดีเพราะคนเขา
사람들에 삼가라.
จะอายัดท่านทั้งหลายไว้กับศาลและจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาของเขา
저희가 너희를 종에 넘겨주겠고 저희 회당에서 채찍질하리니 또 너희가 나로 인하여 총독들과
และจะนำท่าน ส่งไปให้เจ้าเมืองและกษัตริย์เพราะเรา
임금들 앞에 끌려가리니 이는
เพื่อท่านจะได้เป็นพยานแก่เขา
저희와 이방인들에게
และแก่คนต่างชาติ
증거가 되게 하려 하심이라.
แต่ เมื่อเขาอายัดท่านไว้นั้น
너희를 넘겨줄 때
อย่าเป็นกังวลว่าจะพูดอย่างไร
어떻게 또는 무엇을 말할까 염려치 말라.
เพราะเมื่อถึงเวลาคำที่ ท่านจะพูด
그때 무슨 말할 것을 주시리니
นั้นพระเจ้าจะทรงประทานแก่ท่านในเวลา
말하는 이는 너희가 아니라
นั้น เพราะ ว่าผู้ที่พูด
너희 속에 말씀하시는 자요
มิใช่ตัวท่านเองแต่เป็นพระวิญญาณแห่งพระบิดาของท่านผู้
곧 너희 아버지의 성령이시라.
ตรัสทางท่าน
장차 형제와 형제를
แม้ ว่าพี่จะมอบน้องให้ถึงความตาย
아비와 자식을 죽는 데 내었으며
พ่อจะมอบ ลูกและลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย
자식들이 부모를 대적하여 죽게 하리라. 또 너희가 내 이름을 위하여
คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะความภักดีที่ท่านมีต่อเรา
모든 사람에게 미움을 받을 것이나
แต่ผู้ใดที่ทนได้ถึงเมื่อไหร่ครับ
언제까지요?
ถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด
다 끝까지.
ถึง ที่สุดในที่นี้มีความ
여기서 말하는 나중이라는 것은 끝까지라는 의미가 되겠습니다.
หมายว่าจนกว่าจะเสร็จสิ้นครับ
예, 끝까지 견디는 자라야
ผู้ใด ที่ทนได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ ถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด
구원을 얻을 수 있을 거였습니다. 예, 어려운 상황들이 많이 이렇게
ต่อให้ต้องเผชิญ กับ ความยาก ลำบากนานับประการ
발생이 되는 그런
เรา ก็จำต้อง
환경에 놓여 있다 할지라도
รักษาความเชื่อของตนไปจนถึง
끝까지 믿음을 잃어버리지 말고
ที่สุดครับ
믿음을 굳건히 지키라고 했습니다.
แม้นักสเก็ตจะล้มลงในขณะแข่งขันระยะทาง
동계올림픽의 30m 여자 계주 경기에서
3,000 เมตร แต่เธอกลับลุกขึ้นแข่งขันต่อ
넘어져도 또다시 일어나서
และ แม้จะตามหลังคู่แข่งอยู่มากจนสมควร
그런 선수가 좀 포기해야 될 것 같은 선수가
ยอมแพ้
끝까지
แต่พวกเขากลับแข่งขันต่อ
뛰어서
จนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรก
다른 선수들보다도 월등히 또 앞선
ทั้งยังทำลายสถิติโลก
1등을 하고 또 넘어져도 신기록까지 세우면서
เมื่อเห็นดังนั้น ก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า
골인했다고 하는 이 광경들을 볼 때
นี่มิใช่การแข่งขันธรรมดา
이건 그냥 스포츠가 아니고
แต่เหมือนพระเจ้า
하나님께서 우리 보라고 지금
ทรงสร้างสถานการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อเรา
저런 장면을 연출해 주신 게 아닌가 하는 그런 생각이 문득 들었습니다.
ทั้งนี้ก็เพราะขณะเดินทางในถิ่นทุรกันดารแห่งความเชื่อ
믿음의 광야길을 오랫동안 가다가 보니 이런저런 주변에 많은 어떤
เราอาจต้องเผชิญกับการทดลองมากมาย
시험거리와도 직면하고
จนบางครั้งทำให้
때로는
ความเชื่อของเราอ่อนแอลง
믿음의 기력이 떨어져서 지쳐 쓰러지거나
และบางคน ก็ถึงขั้นหมดแรงและ
넘어져 있는
ร่วงหล่นไปเลยที
심한 경우도
เดียว
있을 수가 있습니다.
ฝ่ายพระเจ้า
그러나 우리 하나님께서
ทรงทอดพระเนตรเห็นตอน จบตั้งแต่เริ่มต้น
태초부터 종말을 내다보시고
พระองค์ จึงทรงให้กำลังใจเรา
이런 광경을 자꾸 보셨기 때문에
ไว้ว่าอย่างไรครับ ตรัสว่าจงอดทนจนถึงที่สุด
어떤 격려의 말씀을 했습니까? 끝까지 견디는
ผู้ใดที่ทนได้ถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด
자가 구원받을 수 있을 것이다 말이에요. 예.
พิจารณาดูมัทธิวบท
마태복음 24장으로 넘어갑니다.
ที่ 14 ด้วยกันครับ ข้อ ที่ 7 กล่าวไว้ว่า
7절의 말씀 보시면
เพราะประชาชาติต่อประชาชาติ
민족이 민족을 나라가 나라를 대적하여 일어나겠고
ราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดกันดารอาหาร
처처에 기근과 지진이 있을지니
และแผ่นดินไหวในที่ต่าง
이 모든 것이 재난의 시작입니다.
ๆเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก
그때 사람들이 너희를 환난에 넘겨주겠으며
ซึ่งต้องมีมาก่อนกำเนิดยุคใหม่ ในเวลานั้นเขาจะอายัดท่านทั้งหลายไว้ให้
너희를 죽이리니
ทนทุกข์ลำบากและฆ่าท่านเสีย
너희가 내 이름을 위하여 모든 민족에게
และประชาชาติ ต่างๆจะเกลียดชังพวกท่านเ
미움을 받으리라.
พราะความจงรักภักดีของ
그때 많은 사람이 시험에 빠져
ท่านที่มีต่อเราคราวนั้นคนเป็นมากจะถดถอยไป
서로 잡아주고 서로 미워하겠으며
และอายัดกันและ
거짓 선지자도 많이 일어나
กันทั้งจะเกลียดชังซึ่ง กันและกันด้วย
많은 사람을 미혹하게 하겠으며
ผู้ เผยพระวจนะปลอมหลายคนจะเกิดมีขึ้น
불법이 성함으로
และ ล่อลวงคนเป็นมากให้หลงไปความรักของคนส่วนมากจะเยือกเย็นลงเพราะความ
많은 사람의 사랑이 식어지리라. 그러나 끝까지 견디는 자는
อาธรรมแผ่กว้างออกไปแต่ผู้ใดทนได้จนถึงที่สุดผู้นั้นจะอะไรครับ
어찌 된다고요? 구원을 얻으리라.
ผู้นั้นจะ
이 천국 복음이
รอดข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าจะ
모든 민족에게 전가되기 위하여
ได้ประกาศไปทั่วโลกให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ
온 세상에 전파되리니 이제야
แล้ว ที่สุดปลายจะมาถึง
끝이 오리라.
우리 복음을
พระเจ้าทรงอนุญาต
참으로
ให้ข่าวประเสริฐของเรา
멀리 이렇게 하나님께서 전파를
ถูกประกาศไปทั่วทุก หนทุกแห่ง
하게 두고 계셨습니다.
จนข่าวประเสริฐนี้ได้เข้าไป
대륙을 지나서
สู่ทุกทวีปทุก
국가를 지나서
ประเทศทุกภูมิภาค
지방을 지나서
และขณะนี้ก็ทรงกำลังทำให้ข่าว
이제 마지막 남아있는 그 단위의 어떤
ประเสริฐ ถูกประกาศไปยังเมืองต่างๆที่เหลืออยู่
지역들까지 하나님께서 다 들어가게끔
ทุกท่านครับ ขออย่าให้เราเมื่อยล้าเลยนะครับ
인도하시는 과정에서
แต่จงทำหน้าที่ของ
우리 성도들
ตน
지치지 말고
ไปจนถึงที่สุด
끝까지 힘냅시다. 끝까지 견디는
อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์ที่ เราจะได้เข้าไป
그렇게 해서
เมื่ออดทนจนถึง
들어가는
ที่สุดแล้ว
우리 영원한 그
ก็มี ค่ามากและนับว่ามีความ
천국에 있는 가치가
หมายมากมิใช่หรือครับ
의미가 있지 않습니까?
อย่างไรก็ดีขออย่าได้คิดว่า
천국 가는데 너무 쉽게 들어가려고 생각하지 마시고
จะได้เข้าไปสู่ที่นั่นโดยง่ายเลยนะครับ
우리가 지금 걸어가고 있는 길도
เพราะหนทางที่เรากำลังเดินอยู่ในขณะนี้อาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าบ้าง
때로는 고단하기도 하고 때로는 삶이라는 것이
ทั้งชีวิตก็อาจดูไร้ความหมายและสิ้นหวัง
너무나도 좀 무미건조해 보이기도 하고
ซึ่งคงมีบางคนที่กำลัง
소망이
ใช้ชีวิตในลักษณะนี้อยู่
그런 어떤 그 삶을 살아가는 사람들도
ทว่าหลังจากที่เอาชนะการทั้งปวงนั้นแล้ว
더러 있을 것입니다. 그러나
แผ่นดินสวรรค์
그런 것조차도
ที่เรากำลังมุ่ง หน้าไป
가고 나아갈 수 있는
ก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้น
천국이 되어야만 그 천국이 값진 천국이 되는 것입니다. 이 땅은 도피성이기 때문에
ครั้นโลกนี้เป็น เมืองลี้ภัย เราจึง หนีไม่พ้นชีวิตที่ยากลำบาก
어려움 없이 살아갈 수는 없습니다.
ซึ่งถ้าเราพยายามดิ้นรนหาความเป็นอยู่และความสุขเหมือน
그런 도피성에서 우리 천국과
บ้านเกิดเมืองสวรรค์ในเมืองลี้ภัยแห่งนี้
똑같은 어떤 공간과 여건과 그런 행복을
เราจะไม่มี วัน
찾으려고 한다면 늘 실패하죠.
พบโดยเด็ดขาดครับ พอเหมือนมีโอกาสเหมาะในการทำงาน
여건이 만들어지면 사람이
แต่ กลับไม่มีคนที่สม
그렇게 또
กับงาน
조성되지를 못하고,
และพอมีคนที่
사람이 만들어지게 되면
เหมาะจะทำงานได้
여건이 조성이 안 되고,
แต่พอดูสถานการณ์แล้วกลับไม่ ได้พออย่างหนึ่งดี
이쪽이 맞으면 저쪽이 삐끗하고
อีกอย่างกลับไม่ ดี
저쪽이 맞는 듯하면
และพออย่าง หนึ่งใช่อีกอย่างกลับไม่ใช่
이쪽이 또 삐끗하는
นี่แหละครับวิถีชีวิต
이런 다양한 그
ความเป็นอยู่ที่ยาก
어려운 상황 속에
ลำบากที่เรากำลังเผชิญ
놓여집니다.
ถึงกระนั้นถ้าเราทน
그래도 끝까지
ได้จนถึงที่สุดแล้ว
가는 사람은
พ
전부
ระเจ้าก็จะทรงประทานเหรียญทองแก่เราทุกคน
하나님께서 금메달 허락하십니다.
และนั่นคงเป็นเหรียญทองฝ่ายวิญญาณที่สง่างามที่สุดมิใช่หรือครับ
그야말로 영적 금메달이죠.
ซึ่งมงกุฎแห่งสวรรค์ที่เราจะได้รับ
그래서 우리가 받는 하늘 면류관은
จะมีค่ายิ่งกว่านั้นสักเท่าใด
그만큼 더 가치가 있는 것입니다. 이 땅에서
แม้ต่อให้เราได้เข้าไปสู่สวรรค์หลัง
편안하고 안락하게 지내다가 가는 천국,
จากที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกอย่างสุขสบาย
물론 그렇게 해도
แผ่นดินสวรรค์ก็ยังเป็น
천국이에요.
ที่ที่
훌륭한 곳이고 좋은 곳입니다.
วิเศษสุด ลองนึกถึงอัคร
근데 이 땅에
ทูตเปาโลผู้พยายามทุกวิถี
천국 가기 위해서 노력하고
ทางขณะยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้ตนได้ไป
사지 못하고 입지 못하고
สู่สวรรค์ดูนะครับเปาโลต้อง
춥고 헐벗고 굶주리면서도
อดทนต่อการเปลือยกาย
무심코 복음을 위해서
ความ หนาวเหน็บความหิวโหย
애쓰고 마음을 달리했던
ความกระหาย
사도 바울,
และต้องอด หลับอดนอน
바울이 얻은
เพื่อข่าวประเสริฐ
천국,
ใครจะเห็นคุณค่าของสวรรค์
편안하게 지내다가
มากกว่ากันครับ
어떤 사람이 천국을 얻었다고 한다면
เปาโลหรือผู้ที่ได้ไปสวรรค์หลังจากที่เขาหรือเธอ
누구의 천국이 더 가치 있는
ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย
천국이 될 것입니까?
เพราะเหตุนี้
그래서 우리 앞에 하나님께서
พระเจ้าจึงทรงให้เกิดอุปสรรค
시시때때로 환난도 두시고
ความยากลำบาก
또 어려움도 두기도 하시고
ความทุกข์ ทรมาน และการข่มเหงเล็กๆน้อยๆบนเส้นทางของเรา
또 고난도 탁도 조금 조금씩은
พระคัมภีร์กล่าวไว้มิใช่หรือครับว่า
있게끔 하시지만 모든 시험을 이겨낼 수 있도록 하나님께서
พระเจ้าจะทรงเห็นทุกสิ่ง และจะทรงช่วยให้เรา
항상 조정해 가신다고 이렇게
มีชัยต่อบททดสอบทั้งปวง
일러주고 있지 않습니까?
พิจารณาในฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 12 ด้วยกันครับ
우리 히브리서 3장 12절의 말씀 보겠습니다.
ดูก่อนท่านพี่น้องทั้ง
형제들아 너희가 삼가 너희 중에
หลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อคือใจซึ่งพา
누가 믿지 아니하는 합심을 살아계신 하나님에게서 떨어질까 염려할 것이요
ท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระ
오직
ชน
오늘이라 일컫는 동안에
ท่านจงเตือนสติ กันและกันทุกวันตลอดเวลา
매일 피차 권면하여
ที่เรียกว่าวันนี้เพื่อว่าจะ
너희 중에 누구든지 죄의 유혹으로
ไม่มีผู้ใดในพวกท่านมี
강팍해 됨을 피하라.
ใจแข็งกระด้างไปเพราะเล่ห์กลของบาปเพราะเรามีส่วนร่วมกับพระคริสต์
우리가 시작할 때 확실한 것을 언제까지 잡으면요? 예, 우리 믿음을 처음 시작할 때
ถ้าเรา เพียงแต่ ยึดความไว้วางใจ
그 확고했던 그 신앙,
ความเชื่อ
또
ที่เต็มเปี่ยมด้วยความ ไว้วางใจที่เรามี
넘치는 그 확신,
อยู่ในตอนต้นเมื่อ
그 확신에 찬
ครั้งที่เราเริ่มชีวิตแห่งความเชื่อ
이와 같은 그 믿음을 끝까지
ไว้ให้มั่นคง
잡으면
จนถึง เมื่อไหร่ครับจนถึงที่สุด
그리스도와 함께 참여하는 자가 되리라. 그 영광에 참여하는 자가
พระเจ้าทรง แจ้งให้เราทราบครับว่าเราจะมีส่วนในพระสิริของพระองค์อย่างแน่นอน
반드시 될 것이라고 이렇게 알려주셨습니다. 우리 신앙이
ทั้งทรงตรัสไว้ว่า ชีวิตแห่งความเชื่อของเราจะมีความหมายก็ต่อเมื่อ
끝까지 견디는 신앙이 하나님께서
เรามีใจมั่นคงจนถึงที่สุด
의미가 있다라고 하셨습니다. 아무리 1등으로 잘 달리다가
ขณะกำลังวิ่งนำอยู่นั้นหากเรายอมแพ้กลางทาง
중간에 포기를 해버리게 된다면
ก็ไม่มีวันที่เราจะได้เข้าไปเป็นที่
결코
หนึ่ง
1등이 될 수가 없습니다. 상 받는다는
ซึ่งนั่นหมายความว่า เราไม่คู่ควรได้รับ
이와 같은 자격이 안 된다는 의미 아니겠습니까?
รางวัลมิใช่หรือครับ
예.
จึงเป็นเหตุผล
그래서 우리가 시작할 때 확신했던 것, 그 확신에 찬
ที่พระเจ้าทรงตรัส ว่า ถ้าเจ้ายึดความไว้วางใจ
그 믿음을
ที่เจ้ามีอยู่ในตอนต้น
끝까지 견고히 잡으면
ไว้ให้มั่นคงจนถึงที่สุด
그리스도 안에 하나님께서 예비해 놓으신
เจ้าจะมีส่วนร่วม
영광에
ในพระ สิริของพระคริสต์
참여하는 자가 될 것이라고 알려주셨습니다. 예, 우리 고린도전서 10장으로 또
พิจารณาดูต่อ ใน 1 โครินธ์บทที่ 10 พร้อมทั้งจารึกพระคำที่
말씀 옮겨보시면서 끝까지
ว่าผู้ใดที่
견디는 자라야
ทนได้ถึงที่สุดผู้นั้นจะรอด
구원을 얻으리라 하신 이 말씀을
ไว้ในใจด้วยกันนะ ครับ
새겨보도록 합시다. 우리가 왜 이 고린도전서 10장을
เหตุผล ที่เราต้องอ่านบทนี้
보셔야 되느냐 하면
ก็เพราะ
이스라엘 백성들의
ชีวิตแห่งความเชื่อของเรา
광야 40년 생활이나
เหมือน กับ
오늘날 우리의
ชีวิตของคนอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร
믿음의 시간
40 ปี
다 동일합니다. 광야 40년의 그 모든 생활은
ซึ่งการเดินทาง 40 ปี ในถิ่น ทุรกันดารของเขา
지금 우리가 천국을 향해서 걷고 있던
กับการเดินทางในถิ่นทุรกันดารแห่งความเชื่อของเรา
이 믿음의 광야에 대한
สัมพันธ์กัน ดั่งเงา
그림자와 실물의 관계에 놓여 있는 것 아니겠습니까?
และตัวจริงมิใช่หรือครับ มีคนอิสราเอลจำนวนมากที่ไปไม่ถึงปลายทาง
네, 그래서 과거 광야 시대에
คือแผ่นดินคานาอัน
끝까지 가나안까지 가지 못하고
ด้วยเขาทั้งหลายรู้สึกท้อแท้
중간에서 포기하고
และยอมแพ้กลางคัน
또 좌절하고 이렇게 했던 사람들의 그
ฉะนั้น ระหว่างทางไปสู่
결말을 우리가 다시 한번 바라보면서
สวรรค์ของเรา เราจะต้องไม่ติดตามแบบอย่างของพวกเขาเด็ดขาด
우리의 믿음의 광야길이 결코 그들의 것과 같은 것이 되어서는 안 되겠더라는 것입니다.
แม้เขาจะยอมแพ้กลางทาง
그들은 중간에 포기해도
แต่เราต้องทำ
우리는
อย่างไรครับ
어떻게 해야 되겠습니까?
เราต้องกล่าวให้ได้ว่าไม่ว่าพระเจ้าจะนำ
끝까지 가나안까지
เราไปที่ใด
어디로 인도하시든지
เราจะติดตามพระองค์ไปจนถึงที่สุด
그 길을 따르겠습니다.
เราจะ ตามพระเจ้าไปด้วยความหวัง
소망을 품고 따르겠습니다.
และแม้ชีวิตของเราจะเจ็บปวด
오늘의 현실은 아픔이 또 고달픔이 있고 또
และเมื่อย ล้า อีกทั้ง รู้สึกอยากยอม
포기하고 싶은
แพ้วันละหลายสิบ
그런 마음이
ครั้ง แต่เราจะไม่มีวันทิ้งความเชื่อ
하루에 12번 생겨도 그래도 끝까지 이 믿음만큼은
และความไว้วางใจ
처음 보았을 때 그 확신은
ที่เรามีในตอนต้นอย่างเด็ดขาด
버릴 수 없습니다.
เราต้องก้าวต่อไปข้าง
이렇게 하고
หน้าด้วยปณิธาน
나아가는 그런 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
เช่นนี้ครับ เวลานี้พิจารณา
우리 고린도전서 10장 1절.
ดู1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 1 ครับ ดูก่อนพี่น้อง ทั้งหลาย
형제들아 너희가 알지 못하기를 내가 연시하노니 우리 조상들이 다 구름 아래 있고
ข้าพเจ้าอยากให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่า บรรพบุรุษของเราทั้งสิ้น ได้อยู่ใต้เมฆ
바다 가운데로 지나고
และได้ผ่านทะเลไปทุกคน
모세에게 속하여
ได้รับบัพติศมาในเมฆ
다 구름과 바다에서
และในทะเล
세례 즉 침례를 받고
เข้า สนิทกับโมเสสทุกคนและได้รับ
다 같은 신령한 식물을 먹으며
ประทานอาหารทิพย์ทุกคน และได้ดื่มน้ำทิพย์ทุกคน
다 같은 신령한 음료를 마셨으니
เพราะว่าเขาได้ ดื่มน้ำซึ่งไหลออกมาจากพระศิลาที่ติดตามเขามา
이는 저희를 따르는 신령한 반석으로부터 마셨으매 그 반석은 곧 그리스도시라.
พระศิลานั้นคือพระคริสต์แต่ถึงกระนั้นก็ ดีมีคนส่วนมากในพวกนั้นที่พระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยเราทราบได้ก็เพราะว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับล้มตายกันเกลื่อน
그러나 저희의 다수를 하나님이 기뻐하지 아니하신 걸 저희가 광야에서 어떻게 멸망을 당하느냐 그랬습니다.
กลาดในถิ่นทุรกันดารคนเหล่านั้นที่ล้มตายกันเกลื่อนกลาดคือบรรดาผู้ที่ยอมแพ้ครับ
참, 그 멸망받은 사람들은 포기한 사람들입니다.
พวกเขาไปไม่ถึงจุด
끝까지
หมาย
가지 아니하고 온갖 어떤 이유가 있고
เพราะมีแต่ ข้ออ้าง โดยมองว่า
온갖 문제점이
ทุก สถานการณ์ที่ไม่เอื้อ
그들에게 있어서 이런 것을 전부 잡아서
อำนวย ที่ตนต้องเผชิญนั้น
하고
คือความยากลำบาก
또 어려운 어떤 내용으로서 제시를 하다가 보니까 이 자연 원망이 생기고
จึงเป็น เหตุผล ที่พวกเขาพากันพร่ำ บ่น
불평이 생기고 또 불만이 생기고
ทั้งยังโน้มน้าว ให้ผู้คนรอบข้างพร่ำบ่นไปกับตนด้วยเพราะเหตุ
이만이 아니라 주위의 사람들까지
นี้
전부 그렇게 같이 더불어
ในข้อที่ 5 จึง กล่าวไว้ว่า
오점을 치고
ซากศพของพวกเขาเกลื่อนกลาด
그래서 결국 광야에서 멸망을 받았다고 5절에 말씀하고 있습니다.
ในถิ่นทุรกันดาร ขอให้เรามาดูต่อในข้อที่
6절에 말씀 보겠습니다.
6 ครับ เหตุการณ์เหล่านี้
그런 일은
เป็นเครื่องเตือนใจพวก
우리의 거울이 되어
เราไม่ให้เรามี
우리로 하여금 저희가 악을 멀리한 것 같이
ใจโลภปรารถนาสิ่งที่ชั่วเหมือน เขาเหล่านั้น
저희가 한 바가 되지 않게 하려 함이니
ท่านทั้ง หลายอย่า
저희 중에 어떤 이들과 같이
นับถือรูปเคารพเหมือนอย่างที่บางคนใน
너희는 우상 숭배자가 되지 말라.
พวกเขาได้กระทำตามที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์
기록된 바
ว่าประชาชนก็นั่งลงกินและ
백성이 앉아서 먹고 마시며
ดื่มแล้วก็ลุกขึ้น
일어나서 뛰논다 함과 같으니
เล่นสนุกสนานอย่าให้เราคบหญิง
저희 중에 어떤 이들이 간음하다가 하루에
ชั่วเหมือนอย่างที่บาง คนในพวกเขาได้กระทำ
23,000명이나 죽었나니
แล้วก็ล้มลงตายในวันเดียว
우리는 저희와 같이 간음하지 말자.
23,000 คน
저희 중에 어떤 이들이
อย่าให้เราลองดีองค์พระผู้เป็นเจ้า
주를 시험하다가
เหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้กระทำแล้วก็
뱀에게 멸망하였나니
ต้องตายด้วยงู
우리는 저희와 같이 시험하지 말자.
ร้าย อย่าให้เราบ่นเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้บ่น
저희 중에 어떤 이들이 원망하다가 원망시키는 자에게
แล้วก็ต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาตเหตุการณ์เหล่านี้ได้บังเกิดแก่เขาเพื่อเป็น
멸망하였나니 너희는 저희와 같이 원망하지 말라.
ตัวอย่างและได้บันทึกไว้เพื่อเตือนสติเราทั้งหลายซึ่ง
저희에게 당한 이런 일이 거울이 되고 또한
กำลังประสบวาระสุดท้ายแห่งบรรดายุคเก่า
말세를 만난 우리의 경계로 기록하였느니라.
เหตุฉะนั้นคนที่
그런즉 참길로 생각한 자는
คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังให้ดีกลัวว่าจะล้มลง
넘어질까 조심하라.
ไม่มีการ
사람이 감당할 시험 밖에는 너희에게 당한 것이 없나니
ทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านนอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลายพระเจ้าทรงสัตย์
오직 하나님은 베푸사 너희가
ธรรมพระองค์จะ
감당치 못할 시험 당함을
ไม่ทรงให้อะไรครับพระองค์จะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้และเมื่อท่านถูกทดลองนั้นพระองค์จะทรงโปรดประทานสิ่งใด
어찌한다고 했습니까? 허락지 아니하시고 시험 당할 즈음에 어찌하신다고요? 피할 길을
ครับประทานทางที่จะหลีกเลี่ยงได้จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วยเพื่อท่านจะมีกำลังทนได้กล่าวคือหากเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะรักษาความเชื่อจนถึง
열어주신다는 거예요. 피할 길을 내사 너희로 능히 참나가게 하시느니라. 끝까지 믿음을 지키겠다는 그 마음가짐이
ที่สุดพระเจ้าจะทรงเปิดทางอย่างแน่นอนครับ
피할 길을 하나님께서 열어주신다고.
เพราะสิ่งที่เราเผชิญ
도저히 저희가 극복하지 못할
นั้นมิใช่ภูเขาสูงที่ปีนข้ามไม่ได้
그런 태산과도 같고
หรือ มิใช่หนองน้ำ
극복할 수 없는 늪과도 같은 그런 것이 아니라
ที่จะว่ายข้ามไม่ได้ แม้พระเจ้าจะทรงให้เราตก
하나님께서는
อยู่ในความยากลำบาก
잠시 한때는 곤란한 건과 환경에도
หรือสภาพแวดล้อม
도와주시지만 그러나
ที่ไม่เอื้ออำนวยเพียงชั่วขณะหนึ่ง
그때마다 그 시험들을
แต่ทุกครั้ง
피해갈 수 있도록
ที่ปรากฏความยากลำบากขึ้น
또 넘기고 극복할 수 있도록
พระองค์ก็จะทรงเปิดทางใ
하나님께서
ห้เราเอาชนะ
길을 자꾸
และข้ามผ่านไปได้
만들어 주실 것이다.
หากเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวต่อไปจนถึงที่สุดโดยไม่
오늘 여러분과 제가 끝까지 이 믿음을 잃어버리지 않고
ละทิ้งความเชื่อของตน
간직하고 나아가겠다 하는
พระองค์ก็จะ คอยนำทางเราและเปิดทางให้เราเสมอครับ
그 믿음의 의지만 있다라고 한다면 하나님께서 그 길을 늘 인도해 주시고
เพราะเหตุ นี้ จึงขอวิงวอนให้บุตรของซิโยนทุก
열어주시니까
ท่าน
열어주신 그 길을 향해서
ดำเนินตามทาง
천국까지
ที่พระเจ้าทรงเปิดให้
무사히 또 도달할 수 있는
นั้น เพื่อที่ ท่าน
우리 시온의
จะได้ไปถึงสวรรค์อย่างปลอดภัย
모든 자녀들 꼭 되시기를 부탁드리겠습니다. 그럼 여기도 지금 보니까
ในที่นี้ได้เอ่ยถึงคำว่าการทดลองสิ่งจำเป็นที่สุดเพื่อเอาชนะการทดลองคืออะไรครับ
시험이라는 이 단어가 등장하는데 이 시험을 이기려면 뭐가 필요할까요?
คำตอบ คือความเชื่อ
믿음이 있어야 되겠죠. 예.
เพื่อ เอาชนะการทดลองแล้วไม่มีอะไรดีไปกว่า
시험을 이기는 데는 믿음만큼 좋은 보약이 없습니다.
ความเชื่ออีกแล้วครับ
예. 이 광야길에
ฝ่ายพระเจ้ามิทรงพอ พระทัยในคนอิสราเอลจนเป็นเหตุให้พวกเขาต้องพินาศในถิ่น
전부 이렇게 멸망하고 무너지고 또 하나님께서
ทุรกันดาร
싫어하신 바가 되고
สำหรับยุคนี้ขออย่า
3500년 전에
ให้เราใช้ชีวิตเหมือนคนอิสราเอล
이스라엘 백성들에 와서는 이
เมื่อ
환경 속에 우리가 살아갈 것이 아니라
3,500 ปีก่อนเลยนะครับ แต่จงใช้ชีวิตอย่างชื่นบานและมีความ
오직 민심에는 하늘아버지 하늘어머니를 믿는
สุขกับความเชื่อ อันงดงามในพระบิดาพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ผมขอวิงวอนให้ท่านมีความหวังใจว่าในอีกไม่ช้า
경이로운 또 믿음 속에서 또 즐겁게 이제 우리 영의 고향 하늘 고향으로 돌아갈 수 있다라는
เราก็จะได้เข้าไปสู่บ้าน เกิดฝ่ายวิญญาณแห่งสวรรค์
소망을 우리 마음 가운데 품고 또 그런 믿음을 갖고
และจง ก้าวต่อไป ด้วยความเชื่อเช่นนี้
나아갈 수 있도록 여러분과 제가 꼭
ด้วยกันนะครับ
부탁드리겠습니다. 자, 그렇다면
แล้วบรรพบุรุษแห่ง ความเชื่อของเรามีความเชื่อเช่นใดกัน
과거에 우리의 선조들은 어떤 믿음을 가지고
จึงสามารถเอาชนะ ต่อทุกการทดลองทั้งยังได้รับ
모든 시험을 이기면서
สิทธิสมบูรณ์ในการเข้าไป
넉넉히 또
สู่คานาอัน
가나안까지 나아갈 수 있었는가?
พิจารณาดูใน
히브리서 11장 6절의 말씀.
ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 6 ด้วยกันครับแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลยเพราะว่า
믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니
ผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้
하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과
นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชน
또한 그가 자기를 찾는 자들에게
อยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทาน
상 주시는 이심을
บำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์เพราะโนอาห์มี
믿어야 할지니라.
ความเชื่อฉะนั้นเมื่อพระเจ้า
믿음으로 노아는 아직
ทรงเตือนให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่เพื่อช่วย
보지 못한 일에 경고하심을 받아 경계함으로 방주를 위하여
ครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตายและด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ติเตียนชาวโลก
그의 집을 구원하였으니 이로 말미암아 세상을 정죄하고
และได้เป็นทายาทแห่งความชอบ
믿음을 쫓는 의의 후사가 되었느니라.
ธรรมซึ่งบังเกิดมาจากความ เชื่อลองพินิจ
여러분 한번 잘 생각해 보십시오.
พิเคราะห์ดูให้ดีนะครับ ฝ่ายนักวิชาการอาจมีความเห็นต่างกันเล็ก
방주를 짓는 것만 해도
น้อย
학자들마다 견해가 약간의 차이가 있습니다만
แต่พวกเขาก็กล่าวกันว่าโนอาห์คงต้องใช้เวลาสร้างนาวาอยู่
40년에서
ระหว่าง
120년 동안 방주를 지었다라는
40 ถึง 120 ปี
설들이 있습니다.
พอได้ใคร่ครวญ
그렇게
ถึงการที่โนอาห์
오랜 세월 동안 오직 그
มุ่งมั่น ตั้งใจสร้างเรือใหญ่ด้วยระยะเวลาที่
배를 짓는 일에만 전념을 했다라고 생각해 보시게 된다면
ยาวนานเช่น นั้น ก็ทำให้เข้าใจว่านั่นไม่ใช่
노아로서
สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้
인간으로서 할 일이 아닙니다. 그 시대에
ในสมัยนั้นพระเจ้าทรงตรัสว่าฝนจะตกลงมาทั่วพื้นแผ่นดินและน้ำจะท่วมแผ่นดินโลกนับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อทีเดียวครับขอให้
하늘의 홍수가 이 땅에 쏟아져서 온 지구를 뒤엎을 것이다. 믿기지 않는 놀라운 상황이에요.
ท่านลองจินตนาการถึงภาพที่โนอาห์ต้องอดทนด้วยความเชื่อเป็นเวลา 1-2 ปีภาพที่เขาต้องอดทนนานถึง10
지금은 조금 한 1년, 2년 정도는 믿음으로 버텼다 봐요. 10년까지 버텼습니다.
ปีอดทนนานถึง 20 ปีและภาพที่เขา
20년까지도 잘 버텼습니다.
ต้องอดทนอยู่นานถึง30
30년까지 잘 버텼습니다.
ปีดูนะครับ โนอาห์ต้อง
해도
ทำงานแต่เหมือนไม่มีวันสิ้นสุดทั้งไม่มีน้ำ
끝이 없고 하늘에서 비 한 방울 올 생각도 안 하는데,
แม้แต่หยดเดียวตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างไรก็ดีพระเจ้าทรงรับสั่งเขา
그런데 하나님께서 그 방주를
ว่าจงต่อ
지으라고 이렇게
นาวา
말씀해 주시고,
ซึ่งหากขาดความเชื่อ
이 믿음 없이
แล้วจะสำเร็จการนี้ได้หรือครับ
과연 할 수 있는 일이겠습니까?
결국 다 만들어 놓고 보니까
ทันทีที่โนอาห์สร้างนาวาสำเร็จ
하나님께서
ในที่สุดพระเจ้าก็ทรงพิพากษาโลกด้วยน้ำไม่ใช่หรือครับ
드디어 땅의 물로서 내리지 않았습니까? 그리고 노아와 가족들은
พระองค์ทรงช่วยโนอาห์ และครอบครัวของเขาให้รอด
전부 구원시켜서 아무런 어떤 생명의 존재도 없는
และผ่านทางเขาทั้งหลาย
그러한 곳을
ก็ทรงทำให้
완전히 천국과 같이 되어버린
โลกที่ตายไปแล้วนั้น
이 세상에
กลายเป็นโลกที่ดีกว่าเดิม
노아와 그 가족들을 통해서
เพื่อมวลมนุษยชาติมิใช่หรือครับ
온 지구를 이 지상에 편만하게 만들어 두지 않았습니까?
ฝ่ายบรรพบุรุษแห่งความเชื่อที่ถูกเอ่ยถึง
우리가 히브리서 11장의 장면들을 통해서 바라볼 때
ในฮีบรูบทที่ 11 ล้วนเป็นผู้ที่
정말 이 모든 분들은 영적 강된
อดทน จนถึงที่สุด ด้วยความเชื่อทั้งสิ้น
인물들은
หากพวกเขายอมแพ้
전부 믿음으로서 끝까지 하신 분들입니다.
พอหลัง จาก 10 ปี
10년쯤 하다가 포기하고
20 ปี
20년쯤 하다가 포기하고
หรือ 30 ปีผ่านไป
30년쯤 하다가
ก็คง ไม่สามารถเป็นพยาน
포기했다라고 한다면 하나님의 놀라운 구원의 광경을
ถึงมหากิจแห่งความรอดของพระเจ้า
결코
ได้
보지 못했을 것입니다.
พิจารณาดู ต่อในข้อที่
우리 8절을 보시죠.
8 ครับเพราะอับราฮัมมีความเชื่อ
믿음으로 아브라함은 부르심을 받을 때
ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ท่านออกเดินทาง ไปยังที่ซึ่งท่านจะรับเป็นมรดก
순종으로 장래의 기업으로 받을 땅에 나갈새 갈 길을 알지 못하고 나갔으니
ท่านได้เชื่อฟังและได้เดินทางออกไป โ ดยหารู้ไม่ว่าจะไปทางไหน
믿음으로 저가 외방인인 것 같이
เพราะความเชื่อของท่าน
약속하신 땅에 우거하고
ท่านได้พำนักในแผ่นดินซึ่ง
동일한 약속을 유업으로 함께 받은
พระเจ้าทรงสัญญาไว้นั้น คือได้พำนักในเต็นท์เป็นคนต่างด้าว
이삭과 야곱으로 더불어
ดังอิสอัคและยาโค
동방에 거하였으니
บซึ่งเป็นทายาทด้วยกันตามพระสัญญาอัน
이는 하나님의 건축하시고 지으실
เดียวกันนั้นท่านได้เฝ้ารอคอยนครที่ตั้งบนรากฐาน
터가 있는 성을 바랐으니 믿음으로 살아 계신 자
ซึ่ง พระเจ้าทรงเป็นนายช่างและทรงเป็นผู้สร้างเพราะนางซารามีความเชื่อนางจึง
나이가 한 사람이었으니 잉태하는 힘을 얻었으니 이는
ได้รับพลังตั้ง
약속하신 이를
ครรภ์เมื่อชรามากแล้วเพราะนางถือว่า
믿으신 줄 알고
พระองค์ผู้ได้ทรง
믿음으로 죽은 자와 같으리라 한 사람으로 말미암아
ประทานพระสัญญานั้นทรงเป็นผู้สัตย์ซื่อเหตุ
하늘에
ฉะนั้นจากชายคนเดียวซึ่งเกือบ
크다는 별과 또 해변에 무수한 모래같이
จะกล่าวได้ว่าเป็นเสมือนคนที่ตายแล้วนั้นก็ได้ทำให้มีผู้สืบเชื้อสายเกิดมามากมายดังดวงดาวในท้องฟ้าและ
많은 새를 하였느니라. 이 사람으로만 믿음을 따라 죽었으나
เป็นดังเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเลคนเหล่านั้นได้ตายไปขณะที่มีความเชื่อเต็มที่และไม่ได้รับสิ่งที่ได้ทรงสัญญาไว้แต่เขาก็ได้
약속을 받지 못하였으니 그것을 멀리서 보고 구매하고 땅에서 외국인과 나그네로라 생각하였으니
เห็นและได้เตรียมรับไว้ตั้งแต่
이같이 말하는 자들은
ไกลและรู้ดีว่าเขาเป็นคน
고향 찾는 것을 알거니와
แปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลกเพราะคนที่พูดอย่างนี้ก็
우리 영원한 본향은 천국이죠.
แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าเขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของเขาถ้าเขา
저희가 마음과 본향을 생각하였더라면 돌아갈 기회가 있었으리니
คิดถึงบ้านเมืองที่
저희가 이제는 더 나은 본향을 사모하니
เขาจากมานั้นเขาก็คงจะมีโอกาสกลับไป ได้แต่ความจริงเขาปรารถนาที่จะอยู่ในเมืองที่ประเสริฐกว่า
하늘에 있는 것이다.
นั้นคือเมือง
이 영원한 천국으로 가는
สวรรค์ ระหว่างทางที่มุ่งหน้าไปสู่สวรรค์ที่นิรันดร์
모든 과정 과정에서도
นั้นคนอิสราเอลฝ่ายจิตวิญญาณต้องเผชิญกับการทดลองทุกรูป
이스라엘 백성들이 광야에서 여러 가지 어떤 그 시험을 겪고
แบบในถิ่นทุรกันดารบ้าง ก็ล้มลง
시험을 겪을 때마다 넘어지는 사람도 있고
ทุกครั้งที่ประสบกับการทดลองบ้างก็เอาชนะการ
같은 시험인데도 그것을 극복하는 사람도 있고
ทดลองอย่างเดียวกันนั้นได้
또 다른 종류의 시험이
เมื่อมีการทดลองใหม่เข้า มา
등장했을 때 그 시험에도
ก็มีทั้งผู้ที่เอาชนะ
이기는 사람이 있고
และผู้ที่ล้มลง
넘어지는 사람이 있고 또 다른 시험이 또 왔을 때
และเมื่อ ปรากฏการ ทดลองในรูปแบบอื่นขึ้นอีกก็มีทั้ง
그 시험에서 이기는 사람이 있고
ผู้ที่เอาชนะ และผู้ที่ พ่ายแพ้ต่อการ
그 과정 속에 넘어지는 사람이 있고
ทดลองนั้น ขณะที่คนอิสราเอลยกออกจากอียิปต์นั้น
이렇게 하다가 보니까 이스라엘 백성들이 처음 출발할 때 600만 정도의 장정이 출발할 때
นับแต่ผู้ชายได้ประมาณ 600,000 คน แต่เมื่อพวก เขาไปถึงคา
가나안 땅에 도착하고 보니까
นาอันตัวเลขกลับยังคงเท่าเดิมทั้งๆที่เวลาผ่านไปนานถึง
40년이라는 시간이 흘렀는데
40 ปี
여전히 그 숫자는
แม้จะมีประชาชนรุ่นที่ 2ถือกำเนิดจำนวนมาก
똑같고 출발할 때 숫자는
ระหว่าง 40 ปี
이상한 것입니다.
แต่จำนวนคนอิสราเอลกลับยังคงเท่า
40년 전
เดิมมิต่างจากคราวที่ออกเดิน
출애굽 많은 그 2세들이
ทางกระทั่งเดินทางถึงที่หมาย
땅에 이르렀을 것입니다.
และ สิ่งที่น่าเศร้าไปกว่า
2세들은 다
นั้นคือประชาชน
가나안 땅에 들어가고
รุ่นที่ 2 เข้าสู่แผ่นดินคานาอันได้ขณะที่ประชาชน
애굽 땅에서 나왔던 사람들이 가나안 땅에 도착했을 때
ที่ยกออกจากอียิปต์กลับล้มตายกันเกลื่อน
죽임을 당하고 이런
กลาดในถิ่นทุรกันดาร
안타까운 모습을 있습니다.
ทุกท่านครับ
여러분, 우리도
ขณะนี้
믿음의
เรากำลังเดินทาง
광야길을 향해서
อยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งความเชื่อ
가고 있습니다. 우리 목표는
ซึ่งเป้าหมายของเรา คือ
끝까지 가는 것이지
เดินทางไปให้ถึงที่สุด
70%
เพราะการไปถึง
가까이 다가가고 80% 좀 가까이 다가가고
70% หรือ 80% นั้นก็ไร้ความหมาย
아무 의미가 없습니다.
การไปถึงเพียง 70% หรือ 80% มิได้ต่างกันแต่อย่างใด
70%나 80%나 같습니다. 90%도 마찬가지입니다. 99%도 마찬가지입니다.
และการไปถึง 90% หรือ 99% ก็ไม่
온전히 천국까지
ต่างกัน
도달하셔야 되겠습니다.
กล่าวคือ
예.
เราต้องไปถึงสวรรค์อย่างสมบูรณ์ครับ
99% 간 사람은
ฝ่ายเราไม่สามารถกล่าวได้ว่าคนที่ไปถึง
좀 더 나은 사람이고 70% 간 사람은
99% นั้นดี
좀 못한 사람이고
กว่าคนที่ไปถึงเพียง 70% เพราะในความเป็นจริงแล้วพวกเขาก็ไม่ต่างกัน
부족한 사람이고 그게 아니에요. 똑같습니다.
ไม่ว่าจะไปถึง
70%
70% หรือ
99%를 갔든 다 같은 사람.
99% จุดหมายของพวกเขาก็ไม่ต่างกันครับแต่จุดหมายสุดท้ายของเรานั้นคือ
마지막 우리 목적지는
อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์ครับ
영원한 천국 아닙니까? 예, 천국까지
แม้ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก
가는 그 과정에
มากมาย
여러 가지 시련과
ระหว่างทางไปสวรรค์
시험과
แต่เราก็ ต้องห้ามยอมแพ้โดย
어려움 속에
เด็ดขาดเพราะผู้
우리의 어떤 그
ที่ไม่สามารถเข้าไปสู่
삶의 환경 가운데
คานาอันได้นั้น
많이 이렇게 나타나더라도
คือผู้ที่ล้มลงกลางทาง
거기서 포기하면 안 됩니다. 예, 가나안 땅에 못 간 사람들은
พวกเขาคือ ผู้ที่ยอมแพ้ ต่อการทดลองต่างๆ
포기한 사람이에요.
แทนการกล่าวว่า
상황을 포기해버리고
พวกเขายอมแพ้
굴복해버렸죠.
พระคัมภีร์อธิบายไว้ว่าอย่างไรครับ
포기했다라는
ก็ อธิบายไว้ว่า
말을 성경에 쓰지 않고
พวกเขาตกอยู่ในการทดลอง
뭐라고 표현했습니까? 시험에 빠졌다라고 이렇게 표현했어요.
ทุกท่าน ครับ ขออย่าให้เรายอมแพ้เลยนะครับเราทุก
여러분, 포기하지 마시고
คนต่างเคยล้มลงกันมาแล้ว
누구나 다 한 번쯤은
อย่างน้อยก็คนละหนึ่งครั้ง
넘어질 수 있지 않습니까?
ซึ่งการพลาดพลั้ง
넘어질
ในชีวิตเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นไม่ใช่หรือครับ
수밖에 없는 것이 우리 인생살이 아니겠습니까?
แต่สำคัญคือล้มแล้วต้องลุกขึ้นใหม่ให้ได้
넘어지면 또 일어나죠.
ไม่ว่าเราจะเดินสะดุดก้อนหินหรือสะดุด
가다가 또 돌부리에 부딪히든지
เท้าตัวเอง
아니면 뭐 발을
พอล้มแล้ว
딛든지 하더라도
เราก็จำต้องลุกขึ้นใหม่ให้ได้อีกครั้ง
넘어질 수도 있습니다. 또다시 일어나면 되죠. 그렇게 해서
ผ่านการนี้
우리가 가고자 하는
ขอให้เราได้ เข้าไปถึงแผ่นดินสวรรค์ที่เราคร่ำครวญถึง
영원한 천국 목표만 반드시
สิ้นทุกคน
도달할 수 있는
ด้วยกันนะครับ
우리 모두가 됩시다. 하나님께서는
ครั้นพระเจ้า
이런 이 시대를
ทรงทอดพระเนตรเห็น
처음부터 다 내다보셨기 때문에
ยุคสมัย นี้ตั้งแต่เริ่มต้น
우리 자녀들에게 그 없는 듯이
จึงทรงให้กำลังใจเราไว้ว่า
힘주시는 말씀을 한 말씀을 주셨습니다.
ท่านทั้งหลายหลงลืมสิ่งที่เคยเกิดขึ้น
40년 광야길에 있었던 일들을
ในชีวิต 40 ปี ของชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร
잊어버리지 말고 기억하고 있습니다.
จงจำ ไว้ให้ดีว่าเหตุใดพวกเขาจึงยอมแพ้
어째서 저들이 포기할 수밖에 없었는지,
และเหตุ ใดพวกเขาจึงไม่ได้เข้าไปสู่คานาอัน
어째서 저들이 가나안 땅에 들어가지 못했는지
เพื่อให้ท่านเดินทาง ไปถึงสวรรค์ได้
기억하고 있다가
สำเร็จ เพื่อให้เราเดินทางไปถึงสวรรค์แล้วทรงรับสั่งให้เรามีความเชื่อ
너희가 들어갈 수 있도록 믿음을 더 크게 가지라고 이렇게 일러주셨습니다.
มากกว่าคนอิสราเอลครับ ลำดับต่อไปพิจารณาดูเฉลยธรรม
신명기서 8장
บัญญัติบทที่ 8 ข้อที่ 2 ครับ
2절의 말씀 함께 봅시다. 네 하나님 여호와께서
ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงทางซึ่งพระเยโฮวาห์
이 40년 동안에 너로
พระเจ้าของท่านทรงนำ ท่านอยู่ในถิ่น
광야의 길을 걷게 하신 것을 어떻게 하라고요?
ทุรกันดารถึง 40 ปี
꼭 기억하고 있으라고 그랬어요.
เราทุกคนต้องระลึกถึงเรื่องนี้ครับ
예. 그 이걸 왜 기억해야 되느냐?
แล้วเหตุใด เราจึงต้องระลึกถึง
우리가 하늘나라 가는 일에 있어서
เหตุผลก็เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพื่อให้ได้ไปสวรรค์
꼭 필요한 내용들입니다.
ตัวอย่างเช่น
저들은 포기했지만
พวกเขายอมแพ้แต่เราจะ
우리는 포기하지 않는다.
ต้องไม่ยอมแพ้ครับ แม้นักสเก็ตจะล้มลงในการแข่งขันวิ่งผลัด
3000m 빙상 국가대표 경주에
3,000 เมตร แต่เธอกลับลุกขึ้นใหม่
넘어져도 다시금 일어나서
จนทำให้ทีมของตนแซงขึ้นนำทีมอื่น
오히려 앞서가던 선수들보다도 더 앞질러서
และเข้าเส้นชัยเป็นลำดับแรก
1위에 도착하는
เมื่อเห็นเช่นนี้ก็อดสงสัยไม่ได้ครับว่าเหตุ
그 상황들을 바라보면서
ใดพระเจ้าจึงทรงสร้างสถานการณ์เช่นนี้
하나님께서 왜 저런 상황을 우리에게 연출해 주셨을까?
เหตุใดจึงทรงให้เราเห็นเรื่องนี้
왜 보게 하셨을까? 이 3,000m 계주 선수가
แม้นักสเก็ตวิ่งผลัด 3,000 เมตรจะล้มลง แต่เธอกลับยังคงแข่งขันต่อ
넘어지고 또 계속 달렸습니다.
และแม้ เธอ จะล้มลง
넘어지고 또 다시 일어났습니다.
แต่เธอกลับลุกขึ้นใหม่
뭐 다른 것보다도
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่สุด
그게 정말 눈에 인상적으로
สำหรับผมเลยทีเดียว ครับ
것 같아요.
จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงตรัส
그래서 우리 하나님께서는
ไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่
신명기 8장 2절에
8 ข้อที่
광야의 길을 왜 걷게 하셨는지 한번
2 มิใช่หรือครับว่าให้เราระลึกถึงเหตุที่ทรงให้คนอิสราเอลเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารนั่นก็เพื่ออะไรครับ
기억해보라 그랬죠. 이는 너를 낮추시며
ก็เพื่อกระทำให้ท่านถ่อมใจ
너를 어떻게 한다고요? 예,
เรา ทดลองท่านเพื่อดูว่า
너를 시험해 봤다.
ท่านมีความเชื่อคู่ควรพอที่จะเข้าไปสู่สวรรค์หรือไม่
내가 과연 천국 갈 수 있을 만한 믿음을 갖고 있는가.
บางครั้งทรง
때로는
ปล่อยให้เรา
지루한 어떤 길도 가게 하시고,
เดินอยู่บนทางที่น่าเบื่อ บางครั้งบนทางที่แสนวุ่นวาย
때로는 너무너무 바쁜 길도 가게 하시고,
บางครั้งบนทาง
때로는
ที่เหน็ดเหนื่อย
피곤한 길도 가게 하시고,
และบางครั้งก็บนทาง
때로는 너무 한가로운 길도 가게 하시고,
ที่ง่ายๆสบายๆ และทดลองให้ทราบว่า
너를 시험하사 내 마음이
จิตใจของท่านเป็นอย่างไร
어떠한지, 그 명령을
ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือ
지키는지 아니 지키는지
ไม่
알게 하심이라.
ข้อที่ 3 ครับพระองค์ทรงกระทำให้ท่านถ่อมใจ
3절의 말씀입니다. 너를 낮추시며
และ ปล่อยท่านให้หิว
너를 주리게도 하시며
และเลี้ยงท่านด้วยมานาซึ่งท่าน
또 네가 알지 못하며
เองหรือ
내 열조도 알지 못하던
ปู่ย่าตายายของ ท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไร
만나를 네게 먹이신 것은
เพื่อพระองค์จะทรงกระทำให้ท่านตระหนักแก่ใจว่า
사람이 떡으로만 사는 것이 아니요
มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียว
여호와의 입에서 나오는 모든 말씀으로 사는 줄을
ก็หามิได้ แต่มนุษย์จะมี
너로
ชีวิตอยู่ได้ด้วยทุกสิ่งซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
알게 하려 하심이라. 이 40년 동안
ในเวลา 40 ปีนั้นเสื้อผ้าของท่านก็ไม่ขาดปิ้นและเท้าของท่านก็ไม่บวมท่านทั้งหลายพึงทราบอยู่ในใจเถอะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงตีสอน
내 의복이 헐어지지 아니하여 내 발이 부러지 아니하였나니 너는 생각이 그 아들을 징계함같이 내 하나님 여호와께서 너를 징계하는 줄
ท่านเหมือนกับบิดาตีสอนบุตรของตนเช่น
마음에 생각하고 내 하나님 여호와의
กันเหตุฉะนั้น ท่านจงรักษาพระบัญญัติ
명령을 지켜 그 도를 행하고
ของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านโดยดำเนินตามพระมันคาของพระองค์และเกรงกลัวพระองค์
그를 경외할지니라. 내 하나님 여호와께서 너로 아름다운 땅에 이르게 하시나니
เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงพาท่านเข้าไปในแผ่นดินที่ดี
그곳은 골짜기에든지 산지에든지
เป็นแผ่นดินที่มีธารน้ำ
시내와 강과 샘이 흐르고
น้ำพุและน้ำบาดาล ไหลออกมากลางหุบเขาและเนินเขา
밀과 보리의 소산지요 포도와 무화과와
แผ่นดินที่มีข้าวสาลีและข้าวบาลีเถาองุ่นมะเดื่อต้นทับทิม
송이와 감화나무의 나무와 꿀의 소산지라.
เป็นแผ่นดินที่ มีต้นมะกอกเทศและน้ำ
너희 먹는 식물에 결핍함이 없고
ผึ้งเป็นแผ่นดินที่ท่านจะรับประทานอาหารอย่างอุดม
네게 부족함이 없는 땅이니
ซึ่งท่านจะไม่
그 땅의 돌은 철이요
ขาดสิ่งใดเลย เป็นแผ่นดิน ที่ศิลาเป็นเหล็ก
산에서 동이 털 것이니
และท่านจะขุด ทองแดงได้จากภูเขา
내가 그것을 배불리고
ท่านจะได้รับประทานอิ่มหนำและท่านจะ
내 하나님 여호와께서
สรรเสริญพระเยโฮวา
옥토로 네게 주셨음을 인하여
ห์พระเจ้าของพวกท่านในเรื่องแผ่นดินอันดี
그를 찬송하리라.
ซึ่ง พระองค์ประทานแก่ท่านนั้น
내가 오늘날 네게 명하는
ท่านทั้งหลายจงระวังตัวอย่า
여호와의 명령과
ลืมพระเยโฮวาห์
법도와 율법을
พระเจ้าของท่านด้วยไม่รักษาพระบัญญัติและกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้
지키지 아니하고 내 하나님 여호와를 잊어버리게 하지 삼가할지어다. 이렇게
นี่แหละครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรา
이 광야의 길을
พระเจ้าทรงรับสั่งมิให้เราหลงลืม
사실을
สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดาร
잊지 말라고 그랬습니다.
ครั้นหากเรา
오늘날 또 똑같이 그 길을 걸어가면
เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับคนอิสราเอลเราก็จะ
똑같이 이렇게 포기하게 될 것이고
ยอมแพ้รู้สึก ท้อแท้ใจและพินาศเหมือนอย่างคนอิสราเอลด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงรับสั่งให้เราระลึกถึงทางที่คนอิสราเอลเดินเพื่อให้เราเลี่ยงเส้น
좌절하게 될 것이고 절망하게 될 것입니다. 이들이 갔던 길을 우리도 기억해서 그 길을 피해서 가는
ทางนั้นขณะกำลังเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห่งความเชื่อ
우리 믿음의 과녁에 할
จึงขออย่าให้เราหมดหวัง
이렇게
หรือยอมแพ้เลยนะครับหากท่านอยากสละสิ่งใดในโลกก็ย่อมได้
좌절하지 마시고 포기하지도 세상에 다른 건 다 포기해도
แต่ขออย่าได้ละทิ้งอาณาจักรสวรรค์โดยเด็ดขาด
되겠지만 천국만큼은
ขอให้เราสู้ๆด้วยกันนะครับ
맙시다.
แม้กายเนื้อหนังของเราต้องลำบาก
힘냅시다.
ทั้งปัญหามากมาย ฉุดรั้งเราไว้
생활이 어렵고 또
จนทำให้ชีวิต แห่งความเชื่อของเราลำบากไป
여러 가지 문제가 나를 발목을 잡고 있고
ด้วย แต่ พระเจ้าทรงวางสิ่งเหล่านั้น
주변에 여러 가지 환경이
ไว้เพียง ชั่วคราวและประทานทางออกให้เราเสมอ
신앙생활하는 나를 힘들게 하는 일이 발생이 된다 할지라도 그 모든 것은
ทรง ปรารถนาที่จะดูครับว่าเรา
하나님께서
เติบโตมากเพียงใด
피할 되는 천국을
ดูว่าเรา ยังเด็กเกิน
열어주시기 위해서 잠시 잠깐 우리한테
กว่าที่จะคลานข้ามสิ่งกีดขวาง
한번 놔보고 계십니다.
เล็กๆได้ หรือเรา เติบโต
얼마나 컸는지
จนสามารถก้าวข้ามทุกอย่าง
웬만한 것도 넘지 못하는
ได้อย่างง่ายดายครั้นพระเจ้าทรงสัญญาแล้วว่าจะทรงเปิดทางอย่างแน่นอน
그런 어린아이, 아니면 커다란 문턱을 넘고
จึงขออย่าให้เรา
걷더니 못하는 장성한 자가 되었는데
ยึดติดอยู่กับความยากลำบากหรือรู้สึกท้อหรือหมดหวังจน
하나님께서 반드시 길을 열어주신다고 했어요.
เกินไปด้วยกันนะครับ ขอให้ครอบครัวซีโอนทุกท่าน
너무 어려움 가운데 집착하지 마시고
พึงระลึกไว้เสมอ ว่า
그것에 대해서
พวกเรามีความหวังใน
좌절하거나 낙담하지 마시고
สวรรค์ และต่างกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งข่าวประเสริฐ
천국이 있다는 사실과 아버지 어머니와 동행하는 우리 복음 길이요
ไปพร้อม กับพระบิดาพระมารดา
천국길이라는 이 사실에 대한
เพราะ เหตุผลนี้ขอให้เราชื่นบานอยู่เสมอด้วยกันนะครับ
기쁨을 항상 잊어버리지 않는 우리 시온 가족들이
เมื่อทำเช่นนั้นแล้ว
되시길 바라겠습니다.
ก็ขอให้เรา
그렇게 해서
ได้เป็น ครอบครัวแห่งสวรรค์ผู้งดงาม
아버지 어머니 계신 영원한 우리 영의
ที่จะได้เพลิดเพลินอยู่กับชีวิตนิรันดร์
하늘집에서 세세토록
และความสุข ในบ้านเกิดเมืองสวรรค์ที่
영생과 복락을 누릴 수 있는
ซึ่ง
시온의 모든
พระบิดาพระมารดาทรงประทับอยู่ตลอดไปเป็นนิจ
가족들이 되시길 힘내시고
ขอให้ครอบครัวซีโอนทุกท่านสู้ๆ
복 받는 우리 시온 가족
และได้รับพระพรอย่างมากมายขอบคุณมากครับ
되시길 바라겠습니다. 네, 감사합니다.